คือปัจจุบันเราก็คือติดตั้ง จี พี เอส ตามกฎหมายของขนส่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้เราก็เห็นว่า ทางทีม ฟอร์ท ก็มาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆของ จี พี เอส เช่นดูพฤติกรรมของพนักงานขับรถ แล้วก็สามารถดูการใช้น้ำมันได้ เราก็เลยอยากจะต่อยอด เราเห็นโอกาสนี้เลยต่อยอดมาติดตั้งกับตัวเครื่องจักรด้วยค่ะ เพื่อจะมาดูเรื่องพวกนี้ คือก่อนหน้านี้ค่ะเรามีการที่ติดตั้ง จี พี เอส หลายเจ้าอยู่แล้ว แต่พอดี ฟอร์ท มันเป็นเจ้าที่ดูใช้ฟังก์ชันที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็น ยู เอ็กซ์ Design ที่ง่ายที่สุด ก็เลยเลือก ฟอร์ท มาเป็นตัวตัวหลักของบริษัทค่ะ ต้องบอกก่อนว่า nature ของธุรกิจเราอะค่ะเรามีไซต์งานหลายไซต์มากเลยแล้วส่วนมากอะค่ะไซต์งานจะอยู่ต่างจังหวัด เลยทำให้การติดตามงานการดำเนินงานของคนรถหรือว่าพนักงานนะคะจะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของหน้างานส่วนมาก แต่พอเรามี จี พี เอส Tracking อะค่ะทางส่วนกลางอะค่ะก็สามารถติดตามการดำเนินงาน หรือพฤติกรรมของพนักงานขับรถ หรือ การใช้น้ำมันของหน่วยงานได้มากขึ้นนะคะ ที่ชอบที่สุดก็คือเราสามารถ ย้อนดูข้อมูลการใช้น้ำมันหรือพฤติกรรมของพนักงานขับรถได้ เพื่อเราอาจจะไปเปรียบเทียบกับการดำเนินงานหน่วยงานที่ผ่านมา แล้วเราก็อาจจะ ไปตรวจสอบข้อมูลได้มากขึ้นนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ จี พี เอส เนี่ยค่ะมันมากกว่า จี พี เอส เนาะค่ะมันใช้เทคโนโลยีในการอาจจะติดตามงานได้ แล้วก็อาจจะดูพฤติกรรมของคนขับรถได้ แล้วก็สามารถดูการใช้น้ำมันเพื่ออาจจะไปควบคุมต้นทุนของโครงการหรือว่าขององค์กรได้อะค่ะก็คืออยากจะให้แนะนำ องค์กรอื่นๆมาเอามาใช้ดูว่ามันมากกว่าแค่ติดตาม รถ แต่ว่ามันใช้ข้อมูลมาเอามาวิเคราะห์ แล้วก็ควบคุมโครงการค่ะ